สวัสดีครับ ผมคิมจาก Hello Universe 2.5 นะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรีวิวบอร์ดของห้องเรียนนะ นี่ก็จะเป็นบอร์ดของห้องแรกของสายชั้นม .2 ก็คือบอร์ดของม 2/1 ตระกูลของแมวเขาได้นะ วันนี้ผมก็ขอเชิญตัวของวิทยากรที่จะนำเสนอบอร์ดก็คือคุณปันปันนี่ปัน
ปันนิปันครับ ปันนิปันไงอ๋อ ก็บอร์ดห้องเรานะครับ ก็จะจัดตามตารางเวรเลย เป็นธีมอะไรวะ เป็นเลือดข้นคนจางนะครับ เริ่มจากครูที่ปรึกษาก่อนนะครับ มีท่านกัญญาพรท่านสุติพจน์และท่านกีดาการนะครับหล่อเท่อันตรายเกินอ่ะมาที่เวรวันจันทร์นะครับ ก็จะเจอกับมาเฟียต้นก่อนเลยเท่ไหม <laughs> เท่เนาะมาเฟียต้นเป็น แฟนกับใครไม่รู้ ได้ลูกเป็นน้องสโตนและน้องใบเตยนะครับ คุณเต้นเป็นบอดี้การ์ดนะครับ เป็นโควิดห้อง เป็นอะไรกับน้องสโตนไม่รู้ แปลกๆเนาะแถมยังเป็นญาติห่างๆกับคุณบัวด้วยครับ ใส่ชุดอะไรวะแฮมเบอร์เกอร์เหรอ ต่อมานะครับ เวรวันอังคารอยู่ที่มาเฟียน้ำอิง บุคคลในรูปเป็นปริศนาอีกแล้ว มีลูกเป็นน้องชีลิน มีสัมพันธไมตรี ที่ลึกซึ้งกับน้องเฟอร์เบลแล้วก็เหล่าสื่อพัดจังนะครับ มาที่เวรวันพุธนะครับ ปันนี่ปันอีก เท่บอเป็นญาติห่างๆของมาเฟียหงบุคคลปริศนา มีลูกได้กันเป็นคุณหนูน้ำอ้อย มีเลขาประจำตัวเป็น maid เส้นส่วนตัว และคุณโฟกัส ก็มีสัมพันธไมตรีกันลึกซึ้งเช่นกัน วันพฤหัสนะครับ ก็มีอภิมหาเศรษฐีปาน่ามีสัมพันธไมตรีกันลึกซึ้งกับมาเฟียเลน่า <laughs> มีความสัมพันธ์ห่างๆกับน้องฟาติน แล้วก็น้องเหนือน้องภูรินะครับ มาที่เวรวันศุกร์นะครับ คนหลอน กำกับไว้ว่าปล่อย fake news ให้คนมากกว่า 7.753 พันล้านคนระยำเกิน
ระยำเกิน
ก็ตามคอนเซปต์เดิมนะครับ คนที่มีสามีเนี่ยเขาก็ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ ไม่บอกเพศ สำหรับมาเฟียนีมนะครับ มีลูกเป็นน้องปอและน้องกินหน้าตาแก่กว่ามาเฟียนีมอีก <laughs> แต่มีสัมพันธไมตรีอันลึกซึ้งกับทนายกันจุนะและมีผู้ช่วยทนายเป็นรวงข้าวนะคุณเคยเห็นผู้ช่วยทนายที่ใส่ชุดกะลาสีเรือไหมครับ ไม่เคยเห็นเหรอครับ ที่นี่มีนะ
ผมมีคำถามอะครับคุณปัน คือคดีนี้เนี่ยเกี่ยวอะไรกับการขโมยของเหรอครับ
ก็ต้องอ่าน storyboard ครับ story ก็คือมิสซิสกีดาการและมิสกัญญาพรเจ้าของตระกูล21แมวเห่าได้ ผู้ครอบครองรูปปั้นเหมียวแคนบาร์กทองคำมูลค่ามหาศาลได้จ้างทีมนักสืบนาตาชาโรมานอฟของมิสเตอร์สุทธิพจน์เพื่อแทรกแซงเข้ามาสืบสวนว่าครอบครัวในตระกูลคนไหนจ้องจะขโมยเหมียวแคนบาร์กทองคำเนื่องจากมันได้หายไปในวันที่ 32 เดือน 13 พศ 66 แต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพอหลังจากได้เหมียวแคนบาร์กทองคำกลับมานักสืบผู้ใช้ codename เซนติเมตเตกับพูลิแมนแอนน้องหมาก็ดันร่วมมือกันทรยศและชิงเอาเหมียวแคนบาร์กทองคำไปซะงั้น
อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณเซนติเมตรกับภูริเมนแอนน้องหมาก็ทรยศตระกูลสินะครับ
ต่อไปเป็น สำหรับบอร์ดเทศกาลห้องเรียนนะครับ ก็ทำเป็นธีมเทศกาลแห่งความตายของชาวเม็กซิกันนะครับ เป็นธีมจากในหนังเรื่องโคโค่
You, my boy, are meant to be a musician.
ก็มีรายละเอียดเป็นที่มาของวันเทศกาลนะครับ ซึ่งก็มาอ่านเอาได้ ผมยังไม่อ่านเลย ก็สร้างสรรค์ครับ เพื่อนๆช่วยกันทำแบบตั้งใจมาก ผมนั่งดูครับกำลังใจของทุกคนเป็น ส่วนหนึ่งในการทำให้งานประสบความสำเร็จครับ ผม ให้กำลังใจ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดเทศกาลห้องเรา เดี๋ยวเชิญรับชม บอร์ดของห้อง2ต่อกันครับ กับคุณคิมพิธีกรหน้าแปลก
ต่อไปก็บอร์ดห้องสองนะก็ผมเองเป็นพิธีกรคนสักอย่างก็บอร์ดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์นะก็จะมีครูที่ปรึกษานะก็ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งของโรงเรียนเลยนะก็โคตรโหดอันตรายมากกรรมการห้องนั้นก็เป็น อาเดลที่มีหนวดนะแบบอาเดลตอนแก่เอาไว้ทำมีมได้นะเท่นะ ส่วนต่อลงมาด้านล่างแถวนี้ก็คือ คณะกรรมการของห้องเรียนนะก็ประกอบด้วยโสยาหัวหยิกนะมาตาที่เป็นคุณครูขี้เลื้อนนะ ไม่ค่อยโกรธอันนี้ผมไม่รู้ผมลืมแล้ว เอยก็เป็นลืมแล้วเหมือนกันนะ ตินผมก็ลืมแล้วอ๋อตินไปบนต้นหมาป่านะโตเกียวลืมแล้วเหมือนกัน นาย สักคนอะที่อยู่สลิธีรินจำไม่ได้ละต่อไปก็ผมเองนะก็ไม่รู้ลืมแล้วเหมือนกันส่วนต่อไปก็เป็นนักเรียนในห้องเรียนนะที่แบบเป็นคนธรรมดาในโลกอะนะก็เหมือนคนนู้นอะ ก็แยกตามบ้านนะก็มีกริฟฟินดอร์สีแดงนะฮัฟเฟิลพัฟเรเวนคลอสักอย่างสลิธีรินนะ ซึ่งส่วนด้านล่างก็เป็นบอร์ดเวนนะ แค่นี้แหละแล้วก็ต่อไป โอเคต่อไปก็บอร์ดทานามาตะนะก็เป็นบอร์ดเทศกาลของภายในห้องเรียนนะ ก็ของห้องเราก็ห้อง2/2ก็จะทำเป็นเทศกาลทานามาตะนะก็เกี่ยวกับของญี่ปุ่นแหละลืมแล้วเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหมือนคำอวยพรที่ให้เด็กนักเรียนมาเขียนแล้วก็แปะไว้นะเช่นของอันนี้ก็ ของนกคูกนะนกคูกอ่างเปา เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ อยากกินชาคูซ่านะแล้วก็ อยากกินแมกนัมนะแล้วก็อยากกินตีนไก่ อยากสอบได้เกรด 4นะ อยากทำโครงงานเสร็จนะ อยากกินหมี่เหลืองน้ำใส่ปูแล้วก็เกี๊ยวนะแล้วก็อยากกึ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 กนะแล้วก็ อยากเซตหยอสูตรต่อสู้พอซีหมอสองห่อใส่ไข่นะแล้วก็สุดท้ายก็ อยากมีแฟน ก็
น้องๆสนใจ
เดี๋ยวแปะไอจีคงเขียนให้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับรายละเอียดของเทศกาลนะ ส่วนของผมก็อันบนสุดนะ เครื่องบิน แอบมาอ่านกันได้ ไม่บอกหรอก ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอบอร์ดห้องสอบเพียงแค่นี้นะนำเสนอรีวิวแล้วกัน ลาก่อน บ๊ายบาย